ครับสวัสดีครับผมชญานนท์ นินเสนจากบริษัท Generation Digital Technology นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูป้ายที่มันเป็นป้ายขนาดยาวถึง2.40 เมตรแล้วก็เป็นป้ายที่เขียนว่าระวังทางแคบนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำป้ายหรือการออกแบบป้ายเนี่ยเราสามารถทำได้ตามสั่งลูกค้าทุกแบบทุกสไตล์เลยนะครับแต่ตอนนี้ สิ่งที่ผมอยากให้ดูนี่ครับมาดูกันก็คือ ตัวป้ายตัวนี้ของผมเนี่ยมันสามารถดีไซน์ไฟได้แบบประเภทหลากหลายรูปแบบเลยครับ ไม่ใช่แค่วิ่งได้ เปลี่ยนสีได้เท่านั้นครับลองดูให้ดีครับตอนนี้รูปแบบเนี่ยมันเป็นแบบไฟวิ่ง จากซ้ายไปขวาโดยเป็นสีเหลืองครับ มันทำได้มากกว่านั้นตรงนี้ครับไม่ใช่แค่สวยงามแต่มันแสดงถึงทางแคบ อย่างเช่นระวังทางแคบเราวิ่งจากซ้ายไปขวานั่นหมายความว่าทางจะแคบลงจากซ้ายไปขวาให้รถวิ่งด้วยความระมัดระวังครับหรือจากขวาไปซ้าย ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นี่ไงครับ จากขวาไปซ้ายครับ มันก็สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ โดยไฟมันจะวิ่ง ให้เห็นถึงวิธีการทำงานของมันเลยครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับรูปแบบการกระพริบมีถึง20รูปแบบครับ20รูปแบบนี้เยอะมากๆในการ ควบคุมวิธีการทำงานครับ มาดูกันครับ เนี่ยครับ <laughs> แบบนี้ก็มีครับ แบบนี้หมายความว่าไงหมายความว่าทางแคบค่อยๆแคบเข้าหากันครับดูสิครับ แล้วมีสีให้เลือกมากมายหลายสีครับทำได้ทุกสีครับเพราะมันเป็น multicolor ครับตั้งแต่สีแดงเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวได้หมดครับ จะเป็นกระพริบเตือนทั่วไปก็ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างเช่น ตัวปรับมันจะเป็นลักษณะของ volume นะครับเราสามารถปรับเลือก volume ได้ครับตอนนี้ก็อย่างเช่นเป็นสีชมพูครับอาจจะเป็นป้ายประเภทอื่นๆเราก็สามารถเลือกโหมดให้เหมาะสมได้ครับ volume สามารถปรับไปได้เรื่อยๆนะครับเราก็เลือกรูปแบบได้จากการปรับของ volume ครับปรับเลือกไปได้ ตามที่เราต้องการครับแบบนี้ก็คือติดสลับกันอย่างเช่นแดง แดงเขียวครับติดสลับกัน เขียวแดงติดพร้อมกันครับ สีรุ้ง multicolor ก็ทำได้ครับอันนี้เป็นแบบ สีรุ้งเลยนะครับ multicolor ให้เห็นถึง ใช้เป็นป้ายโฆษณาห้างร้าน หรือผับบาร์ก็ได้ถูกไหมครับ ต่อมา ตัวนี้ก็เป็นการติดกระพริบสีขาวสลับกันครับ เนื่องจาก ตัวงานของผมเนี่ยมันแข็งแรงคงทนมากเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ตัวกล่องเนี่ยทำจากอลูมิเนียม ดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่อง อะไรอ่ะขึ้นสนิมครับตัดความกังวลเรื่องการขึ้นสนิมไปได้เลยครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยทำจากโพลีคาร์บอเนตครับนี่ครับจะ สามารถทุบตีได้เลยครับด้านหน้าเช่นกันครับ ไม่ต้องกลัวหลอดดับหลอดแหว่งครับเพราะหลอดไฟเนี่ยเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันครับดังนั้นความคงทนจะสูงมากครับ ผมสามารถได้เต็มที่เลยครับเห็นไหมครับ ไม่มีทางที่จะพังหรือตีที่หัวหลอด ไม่ว่าตรงจุดไหนก็ทำงานได้เป็นปกติครับ เลือกตามความเหมาะสมของลูกค้าได้เลยครับและทำการสั่งซื้อเข้ามาตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับหรือให้เราออกแบบให้ก็ได้ครับ ถ้ามีไอเดียอะไรก็บอกผมมาแล้วผมออกแบบสินค้าให้ตามความต้องการของลูกค้าครับนี่คือ ป้ายขนาดใหญ่สำหรับงานด้านจราจรครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ